สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางเช่นเคยค่ะ ปลุกขวัญชาวสวนยางอย่าเพิ่งเลิกอาชีพ กยททุ่ม แปดร้อย ล้านบาทนะคะ สู่ยางราคา สู้ยางราคาดิ่ง หวั่นอาชีพเก่าแก่สูญพันธุ์ค่ะ กยททุ่มงบนะคะ แปดร้อย ล้านบาท ดันโครงการชะลอยางค่ะ ก็คือหนุนเกษตรกรนำยางฝากสถาบันเกษตรกรรอขาย ทำกำไรช่วงหน้าแล้ง หลังถูกนายทุนรวม รวบหัวทุบราคาเดือนเดียวดิ่ง ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ก็คือในช่วงนี้นะคะ ปลุกขวัญชาวสวนยางอย่าเพิ่งล้มเลิกอาชีพนี้นะคะ ซึ่งขณะนี้เกษตรกรชาวสวนยางกำลังประสบปัญหาเดือดร้อนจากปัญหาราคาผลผลิตยางตกต่ำนะคะ ลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้โดยเฉพาะราคาน้ำยางสดที่เคยขึ้นนะคะ ทะลุถึงกิโลกรัมละ แปดสิบ บาทไปแล้ว เมื่อประมาณปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ผ่านมาเพียงเดือนเดียวตลอดเดือนพฤศจิกายนมานี้นะคะ ราคากลับลดลงมากกว่า ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมเลยค่ะ โดยราคายางนะคะที่ตกต่ำจนวันนี้น้ำยางสดเหลือเพียงประมาณกิโลกรัมละ ห้าสิบแปดถึงหกสิบสอง บาทเท่านั้นนะคะ และก็คาดว่าจะมีแนวโน้มลดลงอีกอย่างต่อเนื่อง ทั้งๆที่ปริมาณน้ำยางออกสู่ตลาดน้อยค่ะ เนื่องจากในพื้นที่ภาคใต้เกิดฝนตกต่อเนื่อง ประกอบกับเนื้อที่ปลูกยางพาราเหลือน้อยลงนะคะ อันเนื่องมาจากเกษตรกรโค่นยางไปปลูกพืชเศรษฐกิจชนิดอื่นแทนยางพาราก็อย่างเช่นปาล์มน้ำมันทุเรียนเป็นต้นนะคะ ขณะที่ปริมาณความต้องการใช้ยางของโลกยังสูงกว่ากว่าผลผลิต โดยวงการเกษตรกรชาวสวนยางเชื่อว่าและเชื่อว่าสาเหตุที่ราคาตกต่ำแบบนี้นะคะ ก็คือตกต่ำฉับพลัน เกิดจากพ่อค้าจับมือกันทุบราคายางพาราแน่นอนนะคะ ซึ่งล่าสุดเลยวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดตรังนะคะ หรือว่ากยทตรัง ก็ผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยเขตภาคใต้ตอนกลาง พร้อมด้วยผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตด้านควบคุมและก็ติดตามนะคะ และก็เจ้าหน้าที่ตลาดของตลาดกลางของยางพาราจังหวัดสงขลานะคะ เร่งลงพื้นที่เรียกประชุมผู้บริหาร และพนักงานกยทตรังค่ะ นำโดยผอ.กยทตรัง และก็ตัวแทนสถาบันเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดตรังค่ะ เพื่อชี้แจงเกี่ยวกับโครงการชะลอยางที่กยทสนับสนุนงบประมาณให้สถาบันเกษตรกร ชะลอการขายยางในช่วงที่ราคายางพาราตกต่ำค่ะ โดยให้สถาบันสมาชิกนำยางเข้าฝากไว้กับสถาบันแม่แม่ขายของตัวเองนะคะ โดยทางกยทจะโอนเงินค่ายางให้แก่สถาบัน เจ้าของยางเป็นเงินร้อยละแปดสิบของราคายางในวันนั้น ผ่านสถาบันแม่ขายค่ะ แล้วรอช่วงจังหวะที่ราคายางดีดตัวสูงขึ้นนะคะ โดยเฉพาะช่วงหน้าแล้งซึ่งเกษตรกรหยุดกรีดค่ะ ยางพาราขาดตลาดและมีราคาสูง กยทก็จะเสนอขายผ่านตลาดกลาง เพื่อที่ทำกำไรให้กับเกษตรกรด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ โครงการชะลอยางก็เพื่อดึงยางออกจากระบบไปกักเก็บไว้ เพื่อสู้กับนายทุนที่กดราคา สร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวสวนยางนั่นเองค่ะ และสถาบันเกษตรกรผู้แปรรูปยาง โดยล่าสุดนะคะ กยทได้มีการอนุมัติงบประมาณ เพื่อดำเนินโครงการจำนวน แปดร้อย ล้านบาทนะคะ เพื่อโครงการชะลอยาง โดยคาดว่าจะสามารถดูดซับปริมาณยางออกตลาดได้ เดือนละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ตันนั่นเองค่ะ